อย่าไปว่าผมเซ็งเซ็งอะไรผมไม่เซ็งหรอกนะครับ
ค่ะ
ผมไม่มีอะไรเซ็งหรอกผมก็ตื่นเต้นอยู่ทุกวันเนี่ย
ไม่เครียดไม่เครียด ไม่แล้วสสเราโดนดูดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเครียดอะไรนะ
ไม่มีก็ดูไปดูมากันนี่แหละครับ
ก็คือว่า นายกดูดไปลุงป้อมจะดูดกลับนะฮะ
ผมไม่ดูแล้วผมก็ดูใครดูก็ ผมจะไปดูใครมา
อ๋อก็เห็นพลังประชารัฐไปอยู่กับพรรคพลเอกประยุทธ์
อ๋อเขาไปก็พรรคเดียวกันนั่นแหละครับนะครับไม่มีอะไรหรอกครับ
พูดได้ไหมว่าพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคพันธมิตรกัน
ก็มันก็ พลเอกประยุทธ์กับผมก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรผมก็ ท่านก็อยากไปอยู่ด้วยก็ไปผมไม่ว่าอะไร ผมไม่มีปัญหาเลยครับ
แยกกันไม่ใช่ว่าขัดแย้งแตกแยก
โอ้ผมไม่มีความขัดแย้งกันเลยอยู่กันมา40-50
เพราะ
ปีแล้ว
ไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่ก็เป็นเรื่องของท่านนายกต้องไปถามท่านนายกเอง
อ่า อ่า
นะครับว่าเป็นแนวทางเลยไม่รู้ก็ท่านจะไปก็ผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าท่านจะไป
ไม่น้อยใจไม่อะไรนะ
โอ้ยผมไม่น้อยใจหรอกที่จะไปน้อยใจเลยผมมีลูกพรรคอีก100 กว่าคน
โอ้โห
200-300 คนนะครับที่จะต้องอยู่ที่จะต้องทำงานร่วมกัน